สวัสดีค่ะน้องแป้งฝ่ายขายเสรีไทยรถสวยสาขาสนามบินนะคะ วันนี้จัดรถใหญ่ให้เลยจากพี่ๆสวยมากนะคะ คันนี้เป็น Hyundai H1 ค่ะ 2.5 Elite ค่ะ เป็นปี 2020จ้ะพี่ๆนี่เลย ราคาก็อยู่ที่ 929,000 นะคะ ราคาไม่แรงนะคะพี่ๆค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นมือหนึ่งเนี่ยก็ประมาณ1.5 ล้านได้เลยเนาะเดี๋ยวเราแป้งพาไปชมรายละเอียดในส่วนของด้านหน้ากันก่อนค่ะพี่ๆค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวรถก็จะได้เป็นสีดำเดิมโรงงานค่ะพี่ๆนี่กระจังหน้าของเขานะคะพี่ๆค่ะจะเป็นเหมือนเส้นประเนาะ กระจังหน้าเส้นประโครเมียมนะคะ ตัดด้วยโลโก้โครเมียมตรงกลางแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของตัวไฟหน้านะคะ ได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์และมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะพี่ๆตัวรถสวยมากนะคะพี่ๆค่ะ ในส่วนของตัวโครงสร้างนะคะ ของเราได้มีการตรวจเช็คนะคะพี่ๆค่ะโครงสร้างแล้วก็ในรถจากบริษัทชีเชอร์274จุดด้วยกันค่ะ เป็นการตรวจเช็คมาตรฐานระดับสากลนะคะ มีใบ cer รองรับให้พร้อมเพราะฉะนั้นพี่ๆจ๋าไม่ต้องกังวลในส่วนตรงนี้เลยนะคะ ทางบริษัทเนี่ยก็รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วยนะคะรับประกันรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมค่ะ และไมล์แท้เดิมแน่นอน 100% นะคะ ถัดมาพี่ๆจ๋าในส่วนของตัวล้อคันนี้เราใส่ให้เป็นล้อแม็กนะคะล้อแม็กแต่งทั้ง 4 ล้อเลยค่ะ แล้วก็ยางนะคะพี่ๆค่ะเราเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยเลยทั้ง 4 เส้นนะคะ ได้เป็นไฟเลี้ยวติดกระจกแบบนี้เลยเดี๋ยวน้องแป้งเปิดให้ชมนะคะสำหรับรายละเอียดภายในตัวรถกันก่อนเลยนะคะ เปิดมาปั๊บพี่ๆจ๋านี่ภายในของเขานะคะ ได้เป็นสีเบจตัดกับสีดำนะคะ แผงประตูมีไฟมาให้ด้วยจ้ะพี่ๆเริ่มจากตรงนี้กันก่อนเลยนะคะ ในส่วนของที่ช่องใส่เอกสารนะคะ มีให้ถึง 2ตำแหน่งด้วยกัน ที่วางแก้วน้ำขวดน้ำนะคะลำโพงดอกใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆคันนี้ได้ผ้าม่านรอบคันนะคะ ได้เป็นกระจกแท้เดิมและได้เป็นกระจกปรับไฟฟ้าด้วยค่ะพี่ๆค่ะนี่อยู่ทางด้านนี้เลย ถัดมานะคะ ในส่วนของตัวคอนโซลรถนะคะ จะเป็นสี two-tone ค่ะ สีดำตัดกับสีเบจก็มีลูกเล่นลายไม้มาให้แบบนี้ด้วยนะคะ ทั้งฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารเลยนะคะสำหรับช่องแอร์จ้ะพี่ๆจ๋า คันนี้ได้เป็นประตูไฟฟ้านะคะพี่ๆค่ะประตูไฟฟ้าออโต้นี่ก็คือ 2ตำแหน่งนี้นั่นเองนะคะ เปิดได้แบบออโต้นะคะพี่ๆค่ะ ถัดมานะคะคันนี้ก็ได้เป็นพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction เนาะหน้าจอ touch screen จ้ะพี่ๆจ๋าระบบแอร์ออโต้นะคะ แล้วก็ในส่วนของระบบเกียร์นะคะ ก็ได้เป็นเกียร์ออโต้เช่นกันนะคะ มีช่องใส่ของให้เยอะแยะมากมายค่ะพี่ๆช่องชาร์จ USB นะคะ แล้วก็ช่องเสียบของนะคะพี่ๆค่ะเสียบลำโพงเนาะก็มีมาให้เนาะ power outlet นะคะ แล้วก็ช่องใส่ของเล็กๆน้อยๆนะคะ มีมาให้ครบยังมีอีกนะจ๊ะพี่ๆจ๋านี่เลยนะคะ เป็นช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำนะคะพี่ๆก็มีมาให้เช่นกันนะคะคันนี้ถือว่าลูกเล่นเยอะมากนะคะ มีกล้องบันทึกให้ด้วยจ้ะพี่ๆเพดานสีเบจนะคะ ไม่มีรอยเจิมใดๆเนาะในส่วนของ ระบบไฟภายในนะคะพี่ๆค่ะขออนุญาตเปิดให้ชมกันดีกว่านี่ ระบบไฟภายในคันนี้จะเป็น warm light นะคะ ช่องใส่แว่นตามีมาให้นะคะ ใส่บิลเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะพี่ๆจ๋าแล้วก็ ที่บังแดดนะคะ มีกระจกมาให้ด้วยนะคะ เปิดปั๊บนี้เลย มีไฟออโต้แบบนี้เลยจ้ะพี่ๆในส่วนของตัวเบาะนะคะพี่ๆค่ะคันนี้ก็จะได้เป็นเบาะสีเบจนะคะ เป็นเบาะ manual นะคะเบาะฝั่งคนขับพี่ๆจ๋านี่มีพนักพิงวางแขนมาให้ด้วยนะคะ เบาะเสริมนะคะนี่ตรงนี้เนาะก็มีมาให้เช่นกันนะเดี๋ยวเราแป้งสาธิตการเปิดประตูออโต้แล้วกันแตะปั๊บ นี่เลยพี่ๆจ๋าเปิดออโต้แบบนี้เลยนะคะนี่ ปิดด้านหน้าก่อนนะ เสียงมันดังนิดนึงเนาะอ่ะโอเคจ้ะพี่ๆจ๋าถัดมานะคะ ในส่วนของเบาะคู่หน้านะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเบาะเสริมด้วยนะคะพี่ๆตัวเบาะเนี่ยจะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ มีตัวปรับ เบาะนะคะนี่ปรับพนักพิงนะคะ แล้วก็ปรับที่พักเท้านะคะพี่ๆค่ะก็มีช่องใส่ของมาให้นะคะ ช่องชาร์จ USB ก็มีมาให้เช่นกันนะคะ ในส่วนของแผงประตูเดี๋ยวเราไปให้ดูทางนั้นดีกว่าเนาะในส่วนของแผงประตูนะคะพี่ๆค่ะมีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำช่องใส่เอกสารนะคะ ทางด้านมือจับเนี่ยก็จะเป็นไม้นะคะพี่ๆด้านบนเพดานนะคะ มีหน้าจอทีวีมาให้แอร์ลมมีให้ทุกที่นั่งนะจ๊ะพี่ๆจ๋าแล้วก็ จะมีในส่วนของระบบไฟนะคะ มือจับพี่ๆจ๋ามีมาให้ครบ ปุ่มล็อกเด็กพี่ๆค่ะนี่ข้างประตูก็มีมาให้เช่นกันนะคะ แล้วก็ให้ชมในส่วนของตัวโครงสร้างหัวน็อตนั่นเองค่ะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ ที่ไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับไม่มีรอยงัดแงะนะคะ พี่ๆค่ะ นี่ สวยทุกจุดนะคะ สวยทุกจุดเลยนี่เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปด้านบนเนาะให้พี่ๆชมนะคะ ในส่วนของด้านหลังนั่นเองนี่คันนี้นะคะก็ได้เป็น 333 นะคะพี่ๆด้านหลังก็เป็น 9 ที่นั่งเนาะเอาสำหรับครอบครัวใหญ่ถือว่าเอาอยู่เลยนะคะพี่ๆขาครอบครัวใหญ่ถือว่าเอาอยู่เลยนะคะ และตัวรถสวยมากด้วยนะคะนี่ตัวเบาะจะได้เป็นสีเบจนะคะ ทุกที่นั่งพี่ๆค่ะพนักพิงด้านข้างเนาะก็มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำให้นะคะ แล้วก็เป็นช่องชาร์จ USB นะคะ มีมาให้ด้วยนะคะสำหรับทุกที่นั่ง นะคะ ที่อยู่ด้านข้างนั่นเองค่ะพี่ๆมันจะมืดหน่อยนึงนะ พอดีวันนี้เหมือนฝนจะตกด้วยพี่ๆค่ะนี่เลย โอเคน้องแป้งพาไปชมในส่วนของรายละเอียดด้านหลังกันต่อดีกว่าค่ะพี่ๆอ่ะนี่ แต่นิดเดียวเนาะแล้วก็ถอยออกมานะคะ ประตูก็จะปิดออโต้แบบนี้เลย มาจากพี่ๆจ๋ามาชมในส่วนของด้านหลังกันต่อเลยนะคะสำหรับด้านหลังคันนี้นะคะ ก็ได้เป็นสปอยเลอร์นะคะพี่ๆค่ะ แล้วก็เซ็นเซอร์หลังอีก 4 ตำแหน่งด้วยกันนะคะคันนี้ก็เป็น Hyundai H1 นะคะนี่ Elite แบบนี้เลยเนาะ เปิดให้ชม ในส่วนของด้านหลังกันค่ะพี่ๆนี่เปิดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จะบอกว่าในส่วนของตัวเบาะเนี่ยไม่สามารถพับเรียบได้เนาะเพราะว่าพื้นที่ภายในอะค่ะพี่ๆค่ะค่อนข้างจะแคบ เพราะมันมีในส่วนของตัวเบาะเสริมนะคะ มีให้ทุกที่นั่งแต่ตัวเบาะเสริมมาสามารถพับเก็บได้นะคะพี่ๆอ่ะเขาก็ปูด้วยพรมกระดุมนะคะเม็ดเล็กๆแบบนี้เลย แต่ถ้าพี่อยากใส่ของถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้นะคะ เพราะตัวเบาะเนี่ยมันสามารถเลื่อนได้นะคะนี่ตัวเบาะสามารถเลื่อนได้นะคะพี่ๆค่ะนี่ หัวน็อตสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับนะคะ เม็ดอาร์ครูกลมคมกริบพี่ๆจ๋า นี่เลยผ้าม่านมีให้รอบคันนะคะ อย่างที่น้องแป้งแจ้งไปนะคะ อันนี้กล้องด้านหลังนะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวให้ทางช่างเขาตรวจเช็คให้อีกทีหนึ่งเนาะเพราะคันนี้รถเพิ่งเข้าใหม่เลยน้องแป้งก็เลยมารีวิวให้พี่ๆชมกันก่อนเผื่อพี่ๆคนใดนะคะ ที่กำลังมองหาคนใดอยู่นะคะ ตอนนี้ของเรามีเข้าแล้วนะคะพี่ๆค่ะเพราะฉะนั้นก็เข้ามาชมรถกันก่อนได้เนาะโอเค ปิดก่อน เดี๋ยวไปชมกันต่อนะคะพี่ๆค่ะสำหรับห้องเครื่องนะคะได้เป็นกระจกหลังไร้ฝ้าด้วยน้องแป้งวนให้ดูรอบคันนะ เพื่อเป็นการตัดสินใจนะคะสำหรับพี่ๆทุกท่านที่กำลังมองหารถครอบครัวอยู่นะคะน้องแป้งคิดว่าคันนี้ตอบโจทย์มากๆและสวยมากด้วยพี่ๆจ๋าและได้เป็นสีดำนะประตูไฟฟ้าทั้ง2บานนะคะพี่ๆได้เป็นประตูไฟฟ้าทั้ง2บานเลยเดี๋ยวน้องแป้งเปิดให้ชมห้องเครื่องนะคะพี่ๆค่ะ เปิดห้องเครื่องมาเรียบร้อยแล้วค่ะพี่ๆค่ะนี่เลยเดี๋ยวเริ่มจากหัวน็อตที่ฝากระโปรงกันก่อนเลยนะคะนี่เลยหัวน็อตสีเดียวกับตัวรถค่ะพี่ๆไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับไม่มีรอยงัดแงะนะคะตัวซีลต่างๆนะคะพี่ๆค่ะหรือว่าเม็ดอาร์คเนาะรูกลมเรียงตัวสวยงามค่ะแล้วก็ยังมีในส่วนของแผ่นกันความร้อนมาให้ด้วย นะคะพี่ๆค่ะให้ดูหัวน็อตในแก้มด้านซ้ายบ้างนะคะฝากระโปรงปั๊บหัวน็อตที่แก้มด้านซ้ายนะคะนี่มองเห็นไหมเอ่ยนี่แล้วก็ไล่มาที่คานนะคะพี่ๆค่ะ นี่ ถ้าพี่ๆอยากดูจุดไหนเพิ่มเติมพี่ๆคอมเมนต์มาได้เลยนะเดี๋ยวเราไปส่งรายละเอียดให้ชมนะคะในส่วนของตัวห้องเครื่องพี่ๆค่ะหรือว่าจุดรอยแต้มสีเดิมๆจากโรงงานนะคะของเราเนี่ยยังมีพี่ๆช่างนะคะคอยตรวจเช็คให้อีก30กว่าจุดด้วยกันเพราะฉะนั้นพี่ๆไม่ต้องกังวลเลยนะคะก่อนที่พี่ๆจะนำรถออกจากทางร้านเราไปนะคะไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนถ่ายของเหลวต่างๆนะคะทางพี่ๆช่างเขาจะคอยดูแลให้ตลอดเนาะไม่ว่าจะเป็นถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนะคะหรือว่าจะเป็นในส่วนของ เคลือบกันสนิมนะคะทางร้านเราก็มีพี่ๆช่างนะคะคอยดูแลให้นะคะพี่ๆค่ะสำหรับพี่ๆคนใดนะคะที่สนใจจะซื้อรถกับน้องแป้งนะคะของเราเนี่ยมีอยู่3สาขาด้วยกันค่ะสาขาใหญ่นะคะอยู่ที่กรุงเทพมีนบุรีหนองจอกนะคะสาขาที่2อยู่ทางไปสนามบินเยื้องกับมหาวิทยาลัยตาปีเก่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็คือสาขาที่น้องแป้งลงคลิปอยู่ตอนนี้นั่นเองเนาะส่วนสาขาที่3นะคะอยู่ที่สี่แยกไฟแดงตาปานค่ะพี่ๆสะดวกพื้นที่ไหนนะคะสามารถแวะเข้ามาชมรถกันก่อนได้เลยของเราเปิดให้บริการทุกวันนะคะตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ค่ะเปิดเวลา 8.30 น.ถึง 17.30 น.นะคะ สำหรับพี่ๆคนใดที่อยู่ต่างจังหวัดถามว่าซื้อได้ไหมซื้อได้นะคะพี่ๆเพราะเราเนี่ยขายออนไลน์ทั่วประเทศนะคะไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนก็สามารถซื้อรถได้เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยนะคะ วิดีโอคอลดูรถได้ค่ะพี่ตอนนี้เราจอดอยู่ที่สาขาสนามบินนะถ้าพี่จะพาช่างเข้ามาดูรถด้วยก็ได้นะคะเดี๋ยวเราไปฝากกระโปรงกันก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อค่ะพี่ๆค่ะ มาจากพี่ๆจ๋าเรามาคุยกันต่อดีกว่านะคะสำหรับพี่ๆคนใดที่สนใจซื้อรถกับน้องแป้งนะคะเดี๋ยวน้องแป้งแจ้งโปรโมชั่นไว้ก่อนเลยนะคะถ้าถามว่าซื้อรถกับน้องแป้งได้อะไรบ้างนะคะโอ้โหพี่ๆไม่ต้องกังวลนะคะได้แน่นอนน้องแป้งให้ส่วนลดสูงสุดถึง 50,000 บาทเลยค่ะขับรถฟรี90 วันนะคะมีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยค่ะมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะคะขัดเคลือบสีใหม่ฟรีให้ทั้งคันมีบริการฉุกเฉินบนท้องถนนให้ด้วยค่ะพี่ๆไม่ว่าจะน้ำมันหมดลืมกุญแจไว้ในรถนะคะยางอะไหล่มีปัญหาแบตเตอรี่เสื่อมพี่ๆสามารถเรียกรถยกรถสไลด์ได้ทั่วประเทศไทยเลยนะคะนอกจากนี้แล้วของเรานะคะยังมีศูนย์บริการเป็นของตัวเองด้วยค่ะพี่ๆซื้อรถจากทางนั้นเราไปแล้วนะคะรถมีปัญหาสามารถพาเข้าศูนย์บริการได้เลยนะคะศูนย์บริการของเรานะคะก็มีตั้งแต่ขึ้นลิฟต์นะคะตรวจเช็คช่วงล่างของตัวรถเปลี่ยนยางตั้งศูนย์ถ่วงล้อเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะติดฟิล์มรวมถึงทำสปาด้วยนะคะพี่ๆขาบอกเลยครบจบในที่เดียวนะคะอย่างที่เราไปแจ้งไปเบื้องต้นค่ะพี่ๆขาว่าเสรีไทยรถสวยของเราเนี่ยมีอยู่3สาขาด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นพี่จะเข้าสาขาไหนก็ได้นะคะติดต่อหาน้องแป้งโดยตรงได้เลยค่ะ 5766250 0855766250 นะคะพี่ๆค่ะ เงื่อนไขไม่เยอะนะคะ ขอแค่ลูกค้าอายุ 20 ปีขึ้นไป ไม่เกิน 65 ปีนะคะ หรือรวมผ่อนแล้วไม่เกิน 75 ปี ถึงสามารถซื้อรถได้ค่ะ ซื้อได้ทุกอาชีพนะคะ ขอแค่ลูกค้ามีที่มารายได้ชัดเจนก็สามารถซื้อรถได้แล้วนะคะพี่ๆค่ะสำหรับวันนี้ ถ้าพี่ๆมีคำถามนะคะ หรืออยากสอบถามในส่วนตรงไหนสามารถโทรหาน้องแป้งโดยตรงได้เลยค่ะ 0855766250 ค่ะ 0855766250 เบอร์นี้แอดบ้านเขียวได้นะคะ ช่องทางการติดต่ออื่นๆของน้องแป้ง ไม่ว่าจะเป็นบ้านฟ้าเพจบ้านฟ้าหรือว่าต่อพี่ๆ search คำว่าน้องแป้งเสรีไทยรถสวยได้เลยค่ะ น้องแป้งอัปเดตให้ทุกช่องทางนะคะ ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะพี่ๆและคันนี้นะคะเป็น Hyundai H1 2.5 Elite นะคะ เป็นปี 2020 เลขไมล์70,000นะคะ ราคาอยู่ที่ 929,000 นะคะสำหรับพี่ๆคนใดสนใจก็โทรหาน้องแป้งโดยตรงได้เลยนะคะ วันนี้น้องแป้งขอตัวลาไปก่อนค่ะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ สวัสดีค่ะ